เช้านี้ เช้านี้มาเก็บหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ห้าหน่อ กำลังงามเลย ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศดีดี ปลูกกอไผ่ไว้กอเดียวนี่แหละ เก็บกินอยู่เบิดปี เพราะว่ารดน้ำตลอด รดน้ำทุกวัน หน้าแล้งก็ออก หน้าฝนก็ออก บ่วายจักเทื่อก็แม่นกอไผ่กอนี้แหละพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กิน พอได้แบ่งปัน ต้มใส่ตู้เย็นไว้แน่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แน่ อันนี้ก็จะเอาไปต้มไว้แกง แกงเปอะแซ่บๆ หน่อไม้เดี๋ยวนี้แพงแพงเด้ โลหนึ่งก็หลายบาทน่ะ โลหนึ่งหลายตังค์ ฝนกำลังตกเลยพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ ฝนตก ฝนตกริน ฝนตกริน ส้มโอบ่ทันเบิดอยู่นี่ ส้มโอ อันนั้นก็สองหน่วย อันนี้ก็หน่วยหนึ่ง ยังบ่ทันแก่นะพี่น้องนี่ อันนี้รูปร่างแปลกๆ นั่นน่ะ เนี่ย รูปร่างน่ารักจัง อันนี้ก็ลูกใหญ่มาก เอาถุงพลาสติกมาห่อไว้เพราะว่าย่านแมลงวันทองมาตอมมาเจาะนี่ ป้องกันแมลงวันทองได้นะคะ อันนี้ก็มีใบโหระพากับน้ำเปล่าซื่อๆ แล้วมาแขวน เจาะ เจาะแล้วก็มาแขวนไว้ นี่ไว้เจาะ เดี๋ยวนี้แมงวันทองบ่เห็นมีจักโตเลยตอนเนี้ย บักเวอร์ก็บ่ทันได้เบิดอยู่นี่ บักเวอร์ยังยังอยู่ เนี่ยให้เบิ่งฝน อุ้ย มะม่วงออกดอก เพิ่งเห็นนะเนี่ย เนี่ยมะม่วงออกดอกอีกแล้วเนี่ย เนี่ยดอกมะม่วงเนี่ย มะม่วงกำลังออกดอก เมื่อก่อนจะพุ่มหนากว่านี้นะ เขาตัดออก ก็ตัดเองเลย เลื่อยยาวๆ นี่ล่ะ ตัดออก สอยออก ฝนตกจ้ะ ฝนตกริน ฝนตกรินเปาะแปะเปาะแปะ เมื่อคืนก็เปาะแปะเปาะแปะ แต่เมื่อก่อนนี่ตกแฮง ยามคืนน่ะตกแฮงมากเลย แล้วเช้านี้ตกเปาะแปะเปาะแปะ นี่ขนุน ขนุนปีนี้บ่ค่อยดกปานใด กิ่งขนุนนี่เขาก็ตัดออกคือกันนี่ สูงๆ เขาก็ตัดออกนี่ ค่อยเลื่อยออก เลื่อยเองเลย เฮ็ดเองเลยพี่น้อง มือนี่พองเบิด ก็ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กิน พอได้เบิ่งได้แยงยามมื้อเช้ามื้อแลง พอได้แบ่งปัน อันนี้ ยังแข็งๆ อยู่ แค่นี้เด้อพี่น้อง เฮ็ดงานบ้านต่อ คาวก่อน เฮงๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ สวัสดีตอนเช้าค่ะ